บอปัญญาชาแนลอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไม่มีขอบเขตไม่มีใครให้ใบรประกาศแจวัตดสำเร็จชั้นตีชันโทรชันเอกไม่มีเลยของโง่ เราพากันโง่พากันโง่อยู่ตลอดเวลาความโง่วันนี้แหละจึ่ทําทำให้เราจมให้เราไม่สามารถจะพื้นฟูขึ้นมาได้โง่นมีหลายอย่างโง่นในการธรรมะหาเรี่งขี้ โง่ในการความทิพย์ความไหวในการโง่ในการที่จะเอาตนรอดปลอดภัยหลายเรื่องหลายอย่างความโง่ที่มักหมมมานในใจของเราเราเรียนเท่าไหร่มันก็นเรียนเรียนไปเถอะไม่จบไม่สิน้นซักทีเรียนความฉลาดข้างนอกวิชาวิทยาศาสตร์ แทนใหม่อะไรต่างๆเรียนไปหมดแต่ตัวของเราภายในเนี่ยไม่รู้เรื่องมันโง่อยู่ภายในอ่ะคือความผิดความถูกเกิดขึ้นในใจทั้งสดคิดว่าตนดีคิดว่าตนวิเศษน,นั้นแสนโง่ที่เดียว ถ้าเข้าใจว่าตนฉลาดตนดีตนวิเศตตนเลอเลิศดเศด้ะสติปัญญาอุบายต่างๆอันนั้นเป็นโง่ที่สุดคนใดเข้าใจว่าตนฉลาดไอ้ตนโง่คนนั้นฉลาดบ้างพระพุทธเจ้ารันเทศนาเ้คนใดเข้าใจว่าตนโง่ เนนั่นขึ้นฉลาดขึ้นมาบ้างเราเรียนวิชาทุกอย่างเรียนเอาไปภายนอกออกไปจากตัวของเราไม่ใช่เรียนเข้ามาในตัวของเราเรียนส่งไปปรุงแต่งออกไปนอกจากกาย นอกจากใจคำว่ากลายคำว่ากลายมาจากกลายอ่มันกลายออกไปจากนี้แหละมันออกไปจากกลายมันกลายออกไปจากนี้แหละมันกลายเป็นกลายเสีคือมันกลายมันข้ามกลายไปนั่นเองน่เห็นตนของตนเปรียบเหมือนกับ ตาไม่เห็นลูกตาตาไม่เห็นไม่เห็นก่อนดน้นโบราณท่านว่าตาก็ะกระ,กระด้นน่ะอยู่เรื่อยกันไม่ทราบกี่ปีกี่ชาติไม่เคยเห็นเลยกระด้นเนียวของไม่เห็นสักทีท้ยถอยนีย่กระด้นคือท้ยถอยนั่นเองไม่เคยเห็นเลย นั่นอยู่ด้วยกันไม่เห็นอย่างนี้เนละเรว่ามันโง่ฟังอยู่นั่นนะคื่อเมนจัฉของเรา <c oughs> ถ้าหากเราเรียนกายเรียนใจเหมือนกนเรียนหนังสือเร,เรียนพะกับพระจันชนะก็สมกันได้ลเลยจะเขียนไปแต่ล้เขียนไปเถิด ไม่มีที่สิ้นที่สุดน,นี่เรียนเข้ามาภายในเรียนแล้วฝ่ายนอกมันส่งโอกไปนอกนะโอ้น้นปรุงแ่งไปนอกเนาะไม่มีที่สิ้นที่สุดเรียนภายนอกีเย,ขาายกเยขาาย้ามนในจบกันเลยที่จะเรียนวมโม่ให้จบ ต้องเรียนเข้ามาภายในเรียนแล้วปปดภายนอกไม่มีจบแต่เขาก็ว่าจบได้ล่ะไตรยะเอกไตรยาโทไตร,ร,รยาตีอะไรต่างๆเขาก็าได้ไตรยาได้จบแล้วเรียนมิชาให้คิดดูว่ามิจฉานั้นจบที่ไหนทั้ของที่ไม่รู้ยังเยอะแยะ มากมายกลายก่อเย็นไม่จบที่ไหนกงโลกมันเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยพิวัฒนา,าการในสิ่งทั้งหลายในโลกอันนี้มันมีเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยมันไม่อยู่คงที่เรามาพากันเรียนวิชาไม่เรียนขวงโงค่ค่ะนี่ คือเข้ามาในตัวของเรามาเอากายกับใจนี่แหละเห็นแล้วยังใจคันไม่เห็นมันกโงวอยู่นั่นเองกายเห็นแหละอันนี้กายเห็นแล้วมันเห็นจริงไหมมันเบื่อมันหน่ายมันทายไหมแร้วมันยังยึดยังถืออยู่ กายึดของถือนั่นนะ่ะเรียกว่าไม่เห็นจริงอนัตตาตัวของเราเป็นอนัตตาจริงถ้าพัดวัตถุทั้งขวงมดเป็นอนัตตาอนัตตาคือมันไม่อยู่ในบังคับบัญชาของเราจึงเรียกว่าอนัตตาไม่ใช่ของไม่มีของมีอยู่ แต่มันไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชาจึงเรียกว่าอนัตตาไม่แก่มันก็แก่ไม่เจ็บมันก็เจ็บไม่ตายมันก็ตายพัดพากจากฐานมันก็พัดพากไปทํายังไงยังไงมันก็อยู่ในบังคับบัญชาอันนั้นแหละท่านเรียกว่าอนัตตาอันนั้นแหละท่านเรียกว่าอนิจจังของไว้เที่ยง ของไม่เที่ยงมันเป็นหน้าที่จังและเป็นหน้าตาเนี่ยไม่นยังก็เป็นทุกข์เราเห็นแล้วหรือยังเรียนกายกับใจใจเป็นคนเห็นกายถึงออม,มาเปรียบมันกันเรียนสระกับประจันชนะผสมกันแล้วผสมกันแล้วต้อง ผสมกันได้แล้วต้องผสมไปได้มดทุกอย่างจะขีดจะเขียนจะอะไรต่างเรื่องราวต,ต่างเป็นเรื่องเป็นราวอะไรต่างเขียนไปมดออจากสลากับปัญญาเท่านั้นทำทั้งหลายก็ออกจากกายกับใจไม่นอกเหนือจากกายใจใจมาพิจารณาเห็นกาย ให้ก็เห็นทุกคนอะให้เห็นกายแต่มันไม่เห็นจริงมันไม่เห็นเป็นอนัตตาไม่เห็นเป็นอนิจจังไม่เห็นสภาวตามจริงทุกอย่างมันจึงถอนมันยังปล่อยวางไม่ได้นังค่อยไปทุกข์เดือดร้อนอยู่ทุกวีทุกวันนี่ก็เพราะเหตุเห็นไม่จริงอะเนี่ะ ปล่อยวางไม่ได้แล้วนะถ้าพุทธเจ้าท่านเห็นจริงอริยสงฆ์สาวกท่านเห็นจริงเรียกว่าเห็นอริยสัจคือสัจจะของจริงนะ่ะเห็นไม่ใช่เห็นอะไรเห็นสัจจะของจริงนะ่ะอย่างที่ว่านี่แนหะละรูปนี้เกิดมันเป็นอนัตตา โลกเป็นในจังไม่ควรเป็นทุกข์อันนี้แหละเป็นสัจจถ้าเมื่อเห็นไม่จริงก็เห็นได้เพียงเป็นสัจจที่เฉยเห็นจริงเราไปแล้วจึงเรียกว่าอาริยสัจจานั้นเองของจริงของแท้ของคอริยเจ้าจะไปหาที่อื่นไกลเลยธรรมะเอาในตัวของเรานี่แหละ ผสมึ้นในที่นี้แหละให้ฟ้ากดเห็นขึ้นมาในที่นี้แหละใจเป็นกเห็นกายถ้ามีกายก็ไม่มีเรื่องพิจารณาไม่มีกายก็ไม่มีเรื่องทุกข์ไม่มีอนาตามีนิจังม่มีทุกขงัง มันมีกายมีอนิจจังทุกขังอนัตตามัเนเป็นเหตุให้พิจารณาได้พระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้กับตรัสรู้ที่นี่แหละถ้าไม่ได้ไปตรัสรู้อื่นที่ไหนหรอกทศวรวกทั้งหลายไปสำเร็จมากบนนิพพานก็มาสำเร็จที่นี่แหละกายกับใจนี่แลหละพวกเทพทั้งหลายมีได้ใจ าะมีสกายทางฟังมดไม่ปรากฏก็ความู้ไม่ปรากฏรูกไม่มีลูกพระองคไม่ได้ไปแต่สรูปไปแต่เปเทศน่นหรอกเทศมนุษย์ของเรายหยาบอย่างนี้แหละเห็นนับตานี่หละเรียกว่าเห็นด้วยตาตาเห็นแล้วน,นั่นมันไม่จริง มันต้องใจเข้าไปเห็นอีกมันเห็นตามันส่งออกไปนอกเห็นใจวิทัศนคือเห็นโดยใจทิตท่านหน่วยญาณทัศนะทัศนะคือเห็นโดยกายถือโดยตาญาณคือเห็นโดยใจ เพียงเดียวอัญาแทัศนนะเห็นด้วยใจคือมันชัดดวยใจนั่นเองถ้าไม่ชัดไม่ได้ไม่ได้เดียวว่าเห็นดวยใจเมื่อเห็นชัดแล้วกายมันเป็นอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่อธิบายมานะนนั่นก็ปล่อยวางไป ปล่อยไว้วางไว้ตามสภาพมันเป็นอนัตตาก็ปล่อยไว้ตามอนัตตาอันนี้จังมัเป็นอันนี้แจ้งก็ปล่อยไปตามอันนี้จังคือมันของมันเที่ยงแปรปรวปนอยู่เรื่อยไปก็ปล่อยไว้ตามเรื่องของมันอนัตตามไม่ใช่ของเราก็ปล่อยไว้ตามเรื่องของอนัตตาม,มันทุกขงว่างเกิดเป็นทุกข์เพราะเหตุแปรปรวนก็ปล่อยไว้ตามทุกข์ทีงว่าเห็นมันเป็นจริงอย่างไรเห็นตามเป็นจริงอย่างนะั้น เนื้อหาพุทธังสมปญายรัฐบาลพระองค์นเทศนาวควรเห็นใจจริงตามเป็นจริงอย่างไรนี่จึงจะเห็นจึงจะได้ชื่อว่าเรียนขโมโง่ไม่ใช่เรียนของฉลาดเรียนขงโง่มันโง่ตรงนี้ไม่เห็นกายของเราไม่เห็นใจของเรานี่แต่ไหนแต่ไดมาละ ทุกๆคนเนี่ยเกิดจะมาโง่อย่างนั้นครูบาอาจารย์สั่งสอนแนะนําตะเกียรอะไรต่างเพื่อให้รู้ของโง่นะั่นแหละไม่ใช่เรียนของฉลาดหรอกให้รู้ของโง่นะั้งนั้นแหละัของที่ไม่รู้จังเคยเรียนนั่นแหละมันโง่ของไม่รู้เนะ่ะของไม่เข้าใจจะค่อยเรียนของไม่เข้าใจน่นมันโง่ ผู้ที่เรียนทั้งหลายผู้ที่เข้าใจทั้งทวงไม่ถือว่าตนฉลาดมันยังลึกซึ่งมันยังละเอียดมากยังมากเหลือมากความที่โง่อยู่นั้นยิ่งเรียนเท่าใดยิ่งเห็นของโง่ของตนมากขึ้นเท่านั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนให้เราสอนสอนให้เราเรียนของโง่ไม่ใช่เรียนสอนให้เรียนของฉลาด เมื่อรู้โง่แล้วเห็นโง่น่เห็นรู้โง่เห็นโง่นะ่นนนะจะเรียกว่าคนฉลาดก็ได้นั่นรู้โง่เห็นโง่แล้วคือมันรู้มันเห็นเนะ่ยมันฉลาดมันไม่รู้ไม่เห็นนะ่นี่ยมันโง่เหตุนั้นการปฏิบัติเอาพวกเรา ต้องปฏิบัติตรงที่กายกับใจนี่ลยอย่าไปส่งออกไปภายนอกใครจะเรียนไหนก็เรียนเถอะท่านแห่งเข้ามาภายในส่งเอามาภายในเาาาในที่ยวเรียนความโง่ของตนเรียนวิชาคมเรียนศึกษาเรียนกรรมฐานะอะไรต่างหลายเรื่องหลายอย่างหลายครูหลายอาจาร ยุกน้อพ้องน้อกับเพียน,นรเรียนโง่นั่นแหละทั้งมาหังเ,เรียนโง่นะ่ะอาณาปาจะติเราหายใจเข้าออกเรียนโง่นั่นแหละพุทโธพุทโธก็เรียนโง่น่ะคือเรียนใ้เห็นตัวโง่คือให้มีสติควบคุมจิตที่มันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งให้รู้เรื่องของจิต ให้รู้เห็นจิตซะก่อนถ้าไม่เห็นจิตมันก่อรักษาจิตไม่ได้คุมจิตไม่ได้ชำระจิตไม่ได้มันทราบว่าจิตมันคิดมันนึกมันปรุงมันแต่งอะไรต่ออะไรมันสงสยัยตอนนะก็ไม่ทราบใครๆก็พูดถึงจิตถึงใจจิตเป็นทุกข์จิตเดือดร้อนยุ่งใจ วุ่นวายใจขบนกระวายใจเดือดร้อนใจกระทับกระใสใจว่าจนเรื่องใจนั่นน่ะแต่ยังไ่เห็นยังไม่เห็นใจสักกี่ใจแท้เป็นยังไงก็ไม่ทราบจิตแท้เป็นยังไงก็ไม่ทราบเมื่อไม่เห็นจิตไม่เห็นใจมั่งก็ไม่มีโอกาสที่จะชำระได้เห็นตัวเดิมมันเสก่อนเห็นตัวทีต เราพูดก็พูดถึงอยู่แต่ว่าไม่เห็นตัวมันสักทีว่ามันเดือดร้อนมันยุง่งมันยุ่งตรงไหนใจมันเดือดร้อนตรงไหนใจเห็นแต่อาการของใจไม่เห็นอาการของไม่เห็นใจอาการของใจเรียกว่าจิตผู้คิดผู้นึกผู้ปรุงผู้แต่งเราเรียกว่าจิตผู้ทรงใสแต่มาหน้าหลังทัศนคติทุกอย่าง รอบด้านรอบขอา้างเรเรียกว่าจิตคนนั้นเรียกว่าจิตเอาสติไปคุมสติคือรู้ตัวอยู่เสมอรู้ตัวจิตอยู่เสมอเสมอตลอดเวลาเราอยู่ท่านอนเดนี่เราอยู่เดน,น,น,นี่ก็รู้นนนจักเห็นจิตตอนอยู่เสมอจิตเป็นยังไงถ้ามันเห็นอยู่เสมอเสมอ มันคิดดีคิดชั่วคิดอยากคิดเรียดคิดปรุงคิดแต่งอะไรต่างๆเห็นอยู่ตลอดเวลาควบคุมไม่อยู่อย่างนั้นเมื่อเห็นจิตแล้วคุมจิตอยู่แล้วมันจะคิดก็ให้คิดได้ม nice ันจะนึกก like> ็ให้นึกได้ให้รู้จักว่านึกมันคิดมันปรุงมันแต่งและไม่ให้คิดไม่ให้นึกก็อยู่ได้ไม่ให้ปรุงให้แต่งก็อยู่ได้นั่นแหละ บังคับจิตอยู่อยากจิตจจิตบังคับเราเราจิตบังคับไปแล้วกระทาทุกสิ่งทุกอย่างเขาอยู่ในอำนาจของจิตมันต้องเป็นไปตามวิสัยอำนาจของจิตของเราธรรมดามันเป็นอย่างนั้นเมื่อเรากาหนดมีสติควบคุมมันจึงไดยมันจึงมาอยู่ในอำนาจของจิตจิตไม่อยู่ในอำนาจของเราล้ะคะนี่ มันชักชวนไปทางดีทางชั่วก็ไม่ให้ไปอยู่ได้ชักชวนไปทางชั่วให้โลภให้โกรธให้หลงให้คิดประหัดประหารในข่ายตดีเขาเชื่อยงดีให้สางวนทางกุศลอยากอย่าให้ไปให้อยู่คงที่มันก็จะเข้าถึงใจแล้วครับยึดกับใจมันต่างหาง มันคนละอ่านกันแต่แท้ที่จริงท่านพูดอันเดียวกันนั่นแหละจิตัในใจอันนั้น,ใ,นใจในจิตอันนั้นท่านพูดอย่างนั้นแต่ทําไมยังเรียกว่าจิตกับใจลองคิดดูสิมันต้องมีปแปลกันอยู่ใจมันต้องเฉยเฉยอยู่คือของกลางเรียกว่าใจ สิ่งใดเป็นกลางกลางสิ่งนั้นเนี่ยกว่าใจอย่างใจมือใจเท้าจะชี้ยังตรงก,กลางเลยใจคนจะชี้ยทํากลางอกมันเนี่ยจะม่ทราบไ่าไอยู่ไหนหรอกแล้วจะชี้ยงทํากลางเรียกว่าใจนั่นแเลยใจคือมันไม่มันอยู่ทํากลางทํากลางสิ่งต่างๆไม่คิดดีคิดชัว่วไม่คิดอย่างละเอียดแต่มีความรู้สึกอยู่ ตรงนั้นแหละเป็นใจเมื่อเข้าถึงใจก็ลองดูดิงอันนี้มันจะเป็นยังไงละครเมื่อสติไปกำหนดจิตควบคุมจิตได้จึงนั้นถ้าเข้าถึงใจอที่ควบคุมจิตเนะียคือเอามันกระซับกระสายยินรนเดือดร้อนกระซับกระสายวยุ่นวายแล้วคุมตัวนั่นแหละ เอาสติไปคุมตัวนั้นไว้จนเข้าถึงใจมีความรู้สึกเฉยเฉรู้สึกตัวเองมันแต่มันไม่คิดไม่สงสัยมันได้เป็นตัวใจเลิมแท้มันจะมันจะดีไงละ่ะลองดูสิ ทั đây, cái ้มว่าคุมใจได้มันก็ไม่มีอะไรนั่นสิมันไม่ไม่เม่เข้าถึงใจไม่มีอะไรมี่ความรู้สึกเฉยๆมันก็หมดเรื่องอันจิตเนี่ยมันมันคับเราให้เดือดร้อนวนวายร้องไห้ร้องโหหัวเราะเฮาทารุณพทุกอย่างร้องไห้กันมันคับให้เราร้องไห้ทั้งที่เราไม่อยากร้องไห้ร้องไห้มันน่าเกลียดจิตายหน้าอาบอายขายขึ้นหน้าเขาหนึ่งจิตายอะแต่มันก็ มัน้าบไปจนร้องไห้ได้หอรเราะมันเพิดเพลินสนุกสนานดีไหมชอบใจมันควรที่จะให้หัวเราะเพิดเพลินยู่เสมอแต่เมืนก็เวลาร้องไห้ก็ทําได้เวลาเพิดเพลินรลกหัวเราะก็ทําได้งั้นพ่อมันบังคับมันไม่ได้ถ้าเราบังคับแล้วมันก็หยุด เราสติไปตั้งเมื่อไรยุดเมื่อนั้นรักษาจิตอยู่อยู่คงที่เลยมีพูดถึงเรื่องขามโง่อธิบายวันนี้ว่าถึงเรื่องขโง่เราพากันเรียนขามโมาง่มาเถอะมาเรียนควมโม่โเถอะเรียนอย่างวิธีที่ว่านี่แหละ มันยิงจะค่อยหายโง่ความโง่ไม่มีที่สินสุดโง่ไปลึกซึ่งกระทั่งอันที่มันนอนอยู่ในกิเลสแตมันนอนอยู่ภายในใจก็เรียกว่าโง่อนุสัยนอนอยู่ในใจก็เรียกว่าโง่ตราบใดยังไม่ทันถึงมรรคผลน,นพิพพานตราบนั้นยังมีวามโง่อยู่ตลอดเวลา พยันจพากเรียนของโง่มาถือวันนี้อละเท่าน,นั้นแหะตมก็เขาว่านั่นน่ะกรรมฐานไม่ทําอะไรนี่จะนั่งรับหูรับตางโง่หลือเกินเหรอเขาบอกว่างั้นเขาพูดกันว่างั้นให้มันสมกับเขาว่าลองดูถ้ามันโง่จริงจริงโง่อย่างกรรมฐานเมื่อรับตาแล้วต้องเพ่งพิจารณา คือจะพิจารณาเอาพุโทโธก็ตามเถอะจะเอานาปาตติก็ได้แล้วแต่ให้จะตรนัทที่ไหนหรือว่ายุบหนอข้อหนอก็ใช้ได้เหมือนกันสมารหลังก็ใช้ได้เหมือนกันให้ใจไม่จูในอันนั้นี่้ก็แล้วกัน อันนั้นเป็นเครื่องล่อเหมือนกับทะเล่อปลานี่เขาเหยื่อมาล่อปลาให้มันกินเบ็ดเวลาปลามากินเบ็ดแล้วมันติดเบ็ดเหยื่อเขาไม่เอาดอกเอาตัวปลาต่างหากหรอกส่วนสมาธิหังหรือว่ายุกนอคองนออะไรต่างหรืออนาปาสติรรมาฐานก็ต่าง พุโทโธก็จางเมื่อจิตมันนิดมันนิ่งอยู่กับมันนั้นแล้วมันลืม,มหมดอของภายนอกั้งวม่าจิตมาอยู่แล้วลืมหมดไม่คิดส่งสายถึงเรื่องตึงต่างที่มันคิดมันก็หายไปเมื่อจิตมารวมแล้วมันมันหายไปยังจับจิตไม่ได้ก่อนนั้นนี่มัน มันรวมแล้วมันหายออกไปสิ่งต่างๆแม้แต่คำวติกรรมอันที่ว่าอย่างนั้นก็หายไปด้วยไม่ได้ความปล่อยโปร่งโล่งสว่าสว่างเบิกบานกับในใจบางนคนยังไม่เข้าใจซ้ำคำว่าเบิกบานคือว่าปล่อยโปร่งโล่งนี่ยังไม่เข้าใจซ้ำว่าเป็นใจ อะไรเป็นคนปลอดโป่งโล่งหกโล่งใจนะใครโล่งใจก็บอกว่าโล่งใจปลอดโป่งก็ปลอดโป่งใจก็ว่าใจแต่ยังไม่เข้าใจว่าใจนั่นอีกใจคืออะไรก็ยังไม่เข้าใจคือให้ใจประโคมโปร่งนะคมโล่งนะคมสว่างนะความเบิกบานนะับประคุณนะั่นแหละ ใครเป็นคนว่าก็จับเอาคนนั้นนะคนผู้ว่าเนหละเมื่อจับเอาผู้ว่าแล้วท่านนี้จะเห็นตัวขึ้นมาแตัว,วปลอดโปร่งโล่ง,ลงอกโล่งใจนั้นจะเห็นตัวขึ้นมาจับเอาตัวน,นั้นได้ให้ได้ จับก็ให้อยู่ได้จนนานแสนนานก็นให้อยู่ไปซะก่อนคิดดูแต่เราเกิดขึ้นมายัางจับเอาอตัวนั้นไม่ได้สักท,ทีอายุนานฝันนี้แหละยัยงจับตัวนั้นไม่ได้ถ้าเมื่อจับได้แล้วนั่นจะอยู่นานแสนนานก็นให้อยู่ไปซะก่อนอย่าพึ่งไปอยากรู้อยากเห็นเป็น น่นเป็นนี่อะไรต่างถ้าไปอยากรู้อยากเห็นเป็นนน่นเป็นนี่อะไรมันก็เลยหายไปหมดตัวนั้นก็ไม่จับไปได้คบม,มันวิ่งไปตามของเก่าเรื่องเก่าเลยหายไปหมดจึงให้จับตัวว่าต่อปลอดโป่งหรือตัวรู้ตัวเห็นตัวพวกคิดคุนึก กระจากว่าผู้คิดผู้นึกนั่นมันส่งไปในสิ่งใดๆกระจากว่าผู้นั้นผู้มันส่งนั่นมันก็เห็นตัวต้นเข้ามานนนีนตัวนั้นเป็นตัวปรุงตัวแต่งตัวนั้นเป็นต้นต่อของบ่อเกิดของกิเลสให้มันสงบให้มันโง่อย่างนี้เขาว่าได้ก่อนงโง่อย่างนี้ใครถามได้ ใครว่างเลยที่ทำได้โง่โง่ใช่ไหมทำยากได้งโง่นี่